ใกล้ๆตลาดท่านาครับร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานครชัยศรีครับมาที่นี่แน่นอนต้องนึกถึง ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวสวยนะฮะ จะสมชื่อสโลแกนของจังหวัดหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปตามหากันวันนี้นะครับ เจอแล้วฮะตอนนี้ สองคนนะนั่งอยู่
<laughs>
ลูกสาวสวยพยายามหาอยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะรู้สึกจะเสื้อรายการเราเลยนะ
ไม่ใช่เนาะไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> คนนี้คนนี้
เขาบอกกันเอาคนนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อกานิกาค่ะหมิวค่ะ
กันนี้ คุณหมิว
จ้า
เดี๋ยวเรามาคุยกันอันนี้ก็คงจะต้องบอกน้องเจน
ค่ะ
ย้ายที่ดีกว่า <laughs> เราต้องนั่งอย่างนี้ครับเพราะว่าตามคอนเซปต์ก็คือก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
<laughs>
ค่ะ
นครชัยศรีนะฮะผมมีโอกาสมาชิมแล้วนะฮะแล้วกับเฮียโช แล้วต้องบอกฮะที่นี่อร่อยสมคำล่ำลือทีเดียวฮะเป็นมายังไงครับที่นี่
เริ่มแรกเลยคือไม่ได้ตั้งใจจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งใจจะเปิดร้านกาแฟนะคะแต่ด้วยต้นทุนที่สูงค่ะแล้วทีนี้ก็เลยมองว่าคุยกับพ่อแม่ว่าลองเปลี่ยนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวดีไหมมันสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยค่ะเข้าได้ทุกคนตอนนั้นก็ยังไม่มีสูตรยังไม่มีอะไรทั้งนั้นทำกับข้าวไม่เป็น
ครับ
ก็หนูกับแฟนก็คือลองดูในอินเทอร์เน็ตอันนี้สูตรนี้เขาว่าอะไรดีใส่อะไรดีหนูก็ใส่ทุกอย่างรวมๆก็ลองทดสอบสูตรประมาณสัก2 เดือนได้ค่ะ
2 เดือน
ให้ญาติค่ะแล้วก็ครอบครัวลองชิมดูเขาก็บอกว่าได้นะลองเปิดดูก่อนเพราะว่าคือถ้าเกิดเรายังไม่เริ่มเราก็ยังไม่รู้จักพัฒนา ทีนี้หนูก็เลยลองทำมาก่อนลองผิดลองถูกค่ะในเรื่องรสชาติ
และทำเลเราใช้อะไรในการเลือก
อยากได้ริมน้ำค่ะคอนเซปต์เลยคือจะทำเป็นห้อยขา
ทำไมต้องห้อยขาครับ
ไม่รู้สิหนูรู้สึกว่ามัน
นั่งสบายๆไม่ได้เหรอหรือว่าอ๋อต้องห้อยขาใช่ไหม
น่าจะนั่งสบายค่ะ ค่ะแล้วก็หันหน้าริมน้ำน่าจะทานอาหารแล้วรู้สึกอร่อยขึ้น
feedback ออกมายังไงบ้าง
เขาบอกว่าอร่อยเพราะว่าโดยส่วนตัวคือหนูใช้มะนาวแท้หนูไม่ได้ใช้น้ำส้มเลย
มะนาวแท้
ค่ะ
ลองทานดู
แล้วก็เป็นการบอกต่อ ค่ะร้านนี้อร่อยวิวดี
ถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับที่นี่ที่เราขายมา
9 เดือนค่ะ
ที่ผมรู้จักที่นี่เนี่ยนะฮะมาจาก คอลัมน์หนึ่งในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะก็เลยเกิดไอเดียว่าแหมร้านอย่างนี้จำเป็นจะต้องมารู้จักอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับขับรถมาไม่เกินชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
เมนูของเรา มีอะไรบ้างที่ลูกค้าสั่งกินแล้วจะต้องบอกว่าเป็นเมนูเด็ดของเราที่นี่
เป็นเกาเหลาหมูชามค่ะแล้วก็มีเป็นเล้งแซบค่ะเล้งแซบลูกค้าก็จะสั่ง
อันนี้ตามกระแสนะที่อื่นก็มีเยอะเลยนะ
จ้ะ ใช่แต่ของหนูใช้มะนาวสด
แรงแซ่บ แล้วคนช่วยส่วนใหญ่เป็นยังไงฮะพี่น้องกันเองลูกจ้างหรือว่าจะเป็นเพื่อนฝูงที่มาช่วยกันทำที่นี่
มีพ่อ มีพ่อกับแม่ด้วยค่ะ
อ๋อเป็นธุรกิจครอบครัวเลยนะ
แล้วก็ ค่ะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปตามดูนะฮะว่าวิธีการทำเนี่ยนะฮะเรื่องของ เกาเหลาหมูชาม
จ้ะ
เขาทำกันยังไงนะฮะแล้วก็รูปแบบหน้าตาน่ากินมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะเดี๋ยวให้ทางคุณหมิวนะฮะพาไปดู
ได้ค่ะ
เชิญครับ เอาละฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้ทางคุณหมิวเนี่ยนะฮะทำตัวเกาเหลา หมูชามโตให้ดูใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่นี่บอกคุณหมิวบอกว่าหมูเขาตีเองนะฮะแล้วก็มีส่วนผสมของเนื้อหมูที่ทางนี้เป็นสูตรของเขานะครับและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
เราจะใส่แป้งน้อยที่สุดนี่นะฮะพอลวกหมูเสร็จก็เอามาใส่ชาม
ค่ะ ค่ะ
นะฮะถูกรองด้วยผักกาดหอมนี่นะฮะใส่ถั่วงอก
ค่ะ
แล้วก็มีลูกชิ้นนะฮะให้อย่างนี้เลย
ใช่ให้อย่างนี้เลยค่ะ
เครื่องปรุงปรุงแล้วนะฮะ
ค่ะ
ตักน้ำซุป โรยผัก
แล้วก็กระเทียมค่ะ
ใส่กระเทียมเจียว
เรียบร้อยค่ะ
พริกไทยไหมครับ
ไม่ใส่แล้วค่ะแค่นี้ค่ะ
เรียบร้อยนี่นะฮะก็คือตัวที่คุณหมิวบอกไว้นะฮะเป็นเกาเหลา
ค่ะ หมูชามค่ะ
หมูชาม
ค่ะ
ราคาที่บอกก็คือชามละ
90ค่ะ
90 บาทอันต่อไปเป็นอะไรนะฮะ
เกาเหลาหมูเด้งยักษ์ค่ะ
เกาเหลาหมูเด้งยักษ์
ค่ะ
มีไข่และที่สำคัญไข่ยางมะตูมด้วย
ค่ะ
เป็นสูตรของที่นี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นี่นะส่วนผสมน่าจะเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะเป็นน้ำต้มยำ
เป็นน้ำต้มยำนี่นะครับก็ตักน้ำราดนะครับผักโรย กระเทียมเจียวเป็นอันเสร็จพิธีนะฮะ
ค่ะ
นี่ก็คือราคาขายเท่ากัน
ราคา100ค่ะ
อ๋อแพงกว่า10 บาท
จ้ะแพงกว่า10 บาท
เป็นค่าไข่ อันนี้ก็มีอีกเมนูหนึ่งเป็น
เอาเล้งแซ่บไหมเล้งแซ่บก็ได้ค่ะ
แรงแคบดิแรงแคบคนกินเยอะอ่ะ
ได้ค่ะ
ขั้นตอนในการปรุงเขามีฮะน้ำมะนาว น้ำปลา
ค่ะ
อันนี้ผักชีฝรั่ง อันนี้พริกที่ตำแล้วนะฮะ น่าจะต้องสเปคเป็นพริกขี้หนูสวนด้วยป่ะฮะ
ค่ะใช่พริกขี้หนูสวนค่ะ
นี่แหละฮะผสมน้ำนะฮะน้ำก็คือเบสมากันแบบเดียวกับหม้อที่เรากินก๋วยเตี๋ยวกับเกาเหลาไปนะฮะที่นี่นะฮะผมย้ำนะฮะเขาใช้มะนาวสด นะฮะแล้ววันหนึ่งใช้ประมาณ20 โล
ค่ะวันละ20
นะฮะ
โล
นี่ฮะเสร็จแล้วฮะเล้งแซ่บ ละครับมาแล้วครับโอ้โหวันนี้คุณแม่ป่ะฮะ
<laughs> แม่ค่ะ
คุณแม่สวัสดีครับโอ้โหคุณผู้ชมคุณแม่ยกมาเองเลยครับ
<laughs>
<laughs> เมนูนี้ก็คือเป็นเกาเหลาหมูชาม
ค่ะเกาเหลาหมูชามค่ะ
นะฮะ วันนั้นผมมากิน80วันนี้90ถามว่ามีเหตุผลในการขึ้นไหมแน่นอนนะฮะมะนาวแพงเพราะที่นี่ใช้มะนาวแท้ทุกชามนะฮะไม่มีมะนาวขวดแน่นอนนะนี่ฮะน้ำซุป
มะนาวแพงค่ะ
นะฮะ
เป็นไงบ้างคะ
คืออร่อย ลองดูนะลูกชิ้นนะฮะ
ค่ะ
สวรรค์เลยนะเนี่ย นี่คือส่วนหนึ่งของ หมูชามที่ทางนี้เอามาบดนะฮะ แล้วก็เอามาใส่สูตรของเราทางร้านนะฮะ
ค่ะ
แล้วใส่ไปในชามผมตัวใหญ่ขนาดนี้ฮะ ผมกินชามเดียวนะฮะอิ่มทีเดียวฮะนี่นะฮะ ผมจะบอกว่านุ่ม เหมือนหมูเด้ง
แต่ทีนี้เราจะใส่หมูสับหมูบดละเอียดเข้าไปด้วยค่ะ ให้รู้สึกว่ามีแป้งเยอะเกินไปหรือค่ะ
ส่วนผสมเพิ่มเข้ามา อันนี้ชามต่อไปก็คือนี่ฮะ
กะหล่ำหมูเด้งยักษ์ค่ะ
เป็นเกาเหลาหมูเด้งยักษ์
ค่ะ
หมูเด้งนี่ก็ว่าลูกใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าข้างในพอผ่ามาเป็น4ส่วนไปเจอเป็นไข่ยางมะตูมอยู่ข้างใน ที่ร้านก็ทำเองเหมือนกันสูตรของเรา ครับคนสั่งเยอะไหมครับเมนูนี้
เมนูนี้ก็สั่งเยอะเหมือนกันค่ะ
สั่งเยอะ
เหมาะสำหรับคนชอบทานไข่
โอ้โห เมื่อสักครู่90ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้100อันนี้ไม่ต้องชิมฮะ อย่างที่ผมบอกไว้นะฮะ รสชาติน้ำเหมือนกัน วัตถุดิบข้างในเหมือนกันแตกต่างกันที่ข้างในเป็นไข่ยางมะตูม
ข้างในเป็นไข่ค่ะ
เท่านั้นนะฮะ แล้วก็เมนูยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งนะฮะที่คนกินทั้งบ้านทั้งเมือง ไปที่ไหนคนกินกันเยอะถ้าคุณผู้ชมเคยดูนะฮะอายุน้อยร้อยล้านมีคนเอาเมนูนี้ไปขายมีหลายสาขาร่ำรวยไปเยอะแยะเลย
ค่ะ
นี่ฮะเล้ง ต้มแซ่บเล้งถูกไหมฮะ
ค่ะ
คุณหมิวพยายามจะบอกว่าเราเลือกใช้เล้งส่วนที่มีเนื้อติด กระดูกมากที่สุด แล้วเล้งนี่เป็นส่วนประกอบของร้านก๋วยเตี๋ยวเวลาเอามาทำน้ำซุปคือน้ำสต๊อกนั่นเองนะครับ
จ้ะ
นี่แน่นอนฮะถ้าจะกินต่อหน้าคุณผู้ชมอาจจะไม่เรียบร้อย เพราะว่าเวลากินเล้งแน่นอนมือต้องเปิดคุณหมิวผมสังเกตเห็นข้างหน้าเนี่ยรู้สึกจะมีทางเดินออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ริมน้ำเนี่ยนะฮะ แล้วก็จะเห็นร้านที่อยู่ข้างหน้าร้านอะไรฮะ
ร้านกาแฟค่ะ
อ้าวของใครฮะ
ของหนูเองค่ะ
อ้าวเหรอทีแรกคุณหมิวบอกเราว่าเริ่มต้นคิดจะทำธุรกิจคืออยากเปิดร้านกาแฟ
ค่ะเป็นร้านกาแฟ
อ๋อแล้วยังไงมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วมาทำร้านกาแฟทีหลัง
ค่ะเสร็จปุ๊บขายก๋วยเตี๋ยวทีนี้หนูมีความว่าเออหนูอยากต่อยอด
ครับ
ค่ะก็เลย ทำความฝันก็เปิดเป็นร้านกาแฟค่ะ
รู้สึกจะชื่อ Rabbit House Cafe
ค่ะและปินเฮาส์คาเฟ่ค่ะ
เป็นความฝันของทางเราที่ต้องการจะเปิดเลยที่นี่ถูกไหมครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับเปิดมาได้นานแค่ไหนแล้วที่นี่
ยังไม่ถึงเดือนค่ะ
ลูกค้าตอบรับดีมาก
ได้ค่ะพอลูกค้าทานก๋วยเตี๋ยวปุ๊บก็บางทีก็เดินเล่นมาถ่ายรูปสั่งกาแฟทานค่ะ
และไม่ใช่แค่นั้นนะฮะเป็นกาแฟห้อยขาด้วยเช่นกันนี่ฮะคุณหมิวผมถามหน่อยคนที่ดูรายการอยู่นะก็อยากที่จะกำลังจะคิด ทำกิจการ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามค้าขายเนี่ยนะครับมีอะไรอยากจะแนะนำไหมครับ
ก็อยากจะบอกทุกคนที่มี ที่จะเริ่มต้นใหม่ขอให้คิดต่างคิดไม่เหมือนใครค่ะมันเป็นการดึงดูดความสนใจของลูกค้าแล้วเราลงมือทำให้เต็มที่ความสำเร็จไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ
โอ้โห เป็นยังไงฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือกำลังใจนะฮะที่มาจากเจ้าของกิจการนะฮะเปิดปิดกี่โมงฮะแล้วเปิดวันไหนบ้างปิดวันไหนบ้าง
ร้านนั่งห้อยขานะคะเปิดบริการ 9 โมงค่ะถึงบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะร้านจะอยู่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะถ้าสอบถามเส้นทางติดต่อที่เพจร้านนั่งห้อยขาแอดนครชัยศรีค่ะ
เพจร้านนั่งห้อยขา
เปิด แอดนครชัยศรีค่ะ
แอดนครชัยศรีนะฮะ
เปิดบริการทุกวันยกเว้นวันพุธค่ะหยุดทุกวันพุธเลยนะคะโทรมาถามก่อนได้ค่ะ
นะครับก็มาอุดหนุนกันได้ที่นี่
ก็อยากจะบอกทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานครชัยศรีนะคะเชิญมานะคะร้านเราอยู่นั่งห้อยขาริมบึงค่ะ ทางเรายินดีต้อนรับค่ะ
ผมนะฮะพร้อมคุณหมิวนะฮะขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณหมิวนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ